กฎของการมีจุดเด่นครับคือจำไว้งี้ครับว่าคนที่ไม่มีจุดเด่นอะไรเลย จะไม่มีเสน่ห์อะไรเลย แต่คนที่มีจุดเด่น จะมีเสน่ห์ สมองมนุษย์เนี่ยนะครับมันชอบใครก็ตามแต่หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมีจุดเด่นนะครับจำไว้ครับถ้าเราทำให้เขาชอบอะไรในด้านใดด้านหนึ่งสมองมักจะมีแนวโน้มส่งผลให้มองด้านอื่นๆของเราดีไปด้วยโดยอัตโนมัติ ถ้าสมองมองด้านแย่ของเราด้านใดด้านหนึ่งมันจะส่งผลให้สมองเหมารวมว่าแย่หมดทุกด้าน สมมุตินะครับคุณให้แฟนยืมเงิน 100,000 บาท แต่อันนี้คืออะไรครับเรื่องนี้คือเหตุผลครับไม่ใช่ความรู้สึกเพราะหมายความว่าเรื่องนี้ จะไม่เกี่ยวกับความรัก และ พอให้เงินไปนะครับ step ที่1 step ที่2คือมีการบ่นครับ การบ่นสะเทือนความรู้สึกไหมสะเทือนความรู้สึก เพราะเนี่ยสมองจะตีรวมว่าอันเนี้ยบ่นนะครับไม่ชอบครับ มันเลยทำให้360องศาทั้งหมดในชีวิตของเราตอนนี้ นะครับมันมีแต่ไม่ชอบครับ เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณคือทำให้คนรู้สึกดีแล้ว360องศาของคุณจะดีครับแต่ถ้าคุณทำให้คนรู้สึกดีคุณไม่ได้360องศาสมองมันจะตัดสินว่ามันจะหาว่าเราเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่ของมันมันจะหาว่าเราเนี่ยไม่ใช่คู่แท้ของมันแต่ถ้าคุณเป็นมิตรกับมัน ต่อให้คุณไม่ดียังไงมันจะหาเหตุผล support ว่าคุณดี มี4อย่างครับที่คนจะเหมาว่าคุณดีทั้งหมดเลย ถ้าคุณทำ1ใน4นี้คนมันจะเหมาว่าคุณดีทั้งหมด แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจไอ้4ข้อนี้ต่อให้คุณพยายามให้ตาย มันก็ไร้ประโยชน์ครับ เพราะคุณไม่เข้าใจครับว่าไอ้ reptilian brain เนี่ยมันทำงานยังไง4ข้อนี้วันนี้ครูคมจะเอามาแชร์2ข้อครับที่คุณทำแล้วทำให้สมองมองคุณหมายว่าเอ้ยดี360องศา1ครับ ถ้าในช่วงความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคบกันมันจะมองว่าคุณดี360องศาถ้าคุณเซตภาพลักษณ์ของตนเอง เช่น เซตผมใส่เสื้อผ้าที่รีดนะครับไม่มีรอยยับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นคนหน้าตาเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้าน อันนี้ครูคมไม่ได้พูดถึงว่าต้องมีดั้งไม่มีดั้งไม่ใช่นะครับแต่มันพูดถึงบุคลิกลักษณะ ที่ดูดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนตัดสินคุณในช่วงเริ่มต้น แต่ในความสัมพันธ์ในระยะยาว มีอย่างหนึ่งครับ ที่มันทำให้คนมองว่าคุณดี360องศา คือการพูดเพราะครับ ถ้าคุณต้องการทำให้ตลอดทั้งความสัมพันธ์เนี่ย คนยังคงมองว่าคุณเป็นคนดี360องศา คือการเป็นคนพูดเพราะครับแต่ปัญหาคือวันนี้มีหลายเคสปากหนัก ก็หนูเป็นคนพูดตรงๆนะคะอาจารย์นะครับ อะไรดีหนูก็ว่าดีอะไรไม่ดีหนูก็ว่าไม่ดีสิ่งนี้ทำลายความสัมพันธ์อย่างมากครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าการพูดเพราะไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ครับการพูดเพราะไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเก่งหล่อสวยรวยดีดังครับ และการพูดเพราะมันกระทบความรู้สึกคนไหมครับ กระทบครับ ถ้าคนรู้สึกดีมันจะมองว่าคุณดี360องศา แต่ทั้งหมดมันมี4อย่าง4ข้อครับ ทำให้สมองเข้าข้างเราครับ มองว่าเราเนี่ย ดีครับ360องศาครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้จะอยู่ในคลาสนะครับราคาหลักหลายพันบาทนะครับใครอยากได้ทั้ง4ข้อเลยไหม4ข้อนี้ มาจากคอร์สหลักหลายพันเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สนะครับ ถ้าใครอยากได้เทคนิคทั้ง4ข้อนี้พิมพ์คำว่ารักมากครับเมื่อคุณพิมพ์คำว่ารักมาก บอทจะส่งทั้ง4ข้อนี้เลยทั้ง4 step นี้เลยนะครับจากคอร์สราคาหลายพัน ส่งให้คุณในแชทครับ